ม่สิยกมือด้วย
ยกมือขึ้นแล้วตู้ลูดลงมาเลยลูก
ดู เพชรดูเพชรดูเพชรสิดูเพชรสิ
ยกมือก่อนยกมือก่อน
ยกมือ ลงมาหนึ่งสอง
ตู้ลูดเลยตู้ลูด
สาม เก่ง
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม
นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงหนึ่งสอง จ้าเก่ง
จัง
ฟังภาษามนุษย์ต่างดาว
ภาษามนุษย์ต่างดาวเก่งเก่ง เก
นั่งลงแล้วก็ตู้ลูดลงมาตู้ลูดลงมาตู้ลูดลงมา
่งเก่ง โอ้
โอ้โหกด เป็นไรคะ ทำอะไรคะ พี่พลอยทำอะไรอยู่ ผมใคร อุ๊ย <laughs> จอมยุทธเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุดเอ้ยหยุด